เล่าความหลังครั้งไปเที่ยววัดภูเมื่อ 20 ปีที่แล้ว การไปเที่ยววัดภูสมัยนั้นสะดวกสบายไม่มีขั้นตอนพิธีรีตองอะไรมาก เราขับรถปิกอัพ ไปริมฝั่งแม่น้ำโขงนะบริเวณบ้านท่าม่วง ก็ลงแพ หรือเขาเรียกว่าบักลงบัก เอารถขึ้นแพข้ามฟากไปยังเมืองจำปาสักซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้าม เราก็อยากรู้อยากเห็นเมืองจำปาสักเป็นเมืองในประวัติศาสตร์ที่จริงแล้วก็เป็นเมืองเล็กๆนะไม่ค่อยเจริญอะไรมากนักเป็นเมืองที่ตั้งเรียงรายอยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำโขงมีถนนสายเดียวเลาะเลียบโขง ปัจจุบันนี้แม่น้ำโขงก็ซัดเกาะตลิ่งเข้าไปจนจะถึงเสาเรือนบ้านแล้ว จากจำปาสักก็ขับรถต่อไปอีกประมาณ6 กิโลเมตรออกไปนอกเมืองก็เป็นหมู่บ้านห่างๆเป็นชนบทเป็นทุ่งนา ถนนก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่มีหลุมมีบ่อมากมาย เราก็เริ่มมองเห็นสระน้ำหรือบ่อน้ำขนาดใหญ่ <laughs> ที่จริงที่นี่ก็คือบารายนั่นเอง เราก็จอดรถในบริเวณที่เป็นอาคารเล็กๆที่มีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่คนสองคน พอขายปี้ขายตั๋วให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นชม อยู่ริมบารายนั่นเอง เจ้าหน้าที่เขาก็ <laughs> สบายๆนะไม่มีอะไรเป็นกันเอง ซื้อปี้ซื้อตั๋วเสร็จแล้วจะดูอะไรก็ตามใจตามสบายว่าฉะนั้นยังไม่มีอะไรขายของยังไม่มีร้านขายของมีแต่คนนั่งเฝ้าโต๊ะเท่านั้นเอง พวกเราก็ไปจอดรถใต้ร่มต้นไม้ใหญ่ <laughs> ชาวบ้านเราเรียกว่าต้นเปื่อยซึ่งอยู่หน้าพลับพลา พลับพลานี้ก็อยู่บริเวณด้านหน้าบารายตรงทางที่จะเดินขึ้นไปยังปราสาทวัดภูนั่นเอง ที่นั่นก็เป็นที่พักผ่อนกินข้าวกินปลาของพวกเรา ทุกวันนี้ทราบว่าพลับพลานั้นก็ถูกรื้อไปแล้ว บริเวณที่เราซื้อปี้ซื้อตั๋วก็ถูกสร้างเป็นอาคารทันสมัยขึ้นมาหมด สร้างอาคารพิพิธภัณฑ์และอื่นๆเต็มไปหมด การเข้าสู่วัดภูก็ต้องถูกดักทางไว้ตั้งแต่ประมาณ 2-3 กิโลย้อนหลังไปให้ลงรถขึ้นรถท้องถิ่นเข้ามาจากรถท้องถิ่นแล้วยังมาต่อรถกอล์ฟเข้าไปอีกมีการจัดการกันอย่างเอิกเกริกอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไป สมัยที่เราไปนั้นยังไม่มีไกด์ <laughs> ไกด์ก็คือตัวเองรู้อะไรก็ดูกันไปถามกันไป เราไปก็ไม่ได้มีข้อมูลล่วงหน้าหรือสืบค้นอะไรไปก่อนไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น จุดที่เรานั่งรับประทานอาหารพักผ่อนอยู่บริเวณพลับพลาหน้าบารายนั้น แล้วก็มองไปเบื้องหน้ามี เสานางเรียงล้มระเนระนาดตามทางเดินขึ้นไป แล้วก็มีอาคารใหญ่อยู่สองหลังเป็นอาคารหินหรือเป็นปราสาทหินเราคิดว่าเช่นนั้นอยู่สองข้างซ้ายขวา เราก็นึกว่านี่แหละคือปราสาทวัดภู นอกจากนั้นก็มีซากโบราณสถานปรักหักพังเรียงรายเล็กเล็กน้อยๆเรียงรายกันขึ้นไป ส่วนเบื้องหน้าไกลลิบก็เป็นเนินสูงไปเป็นเขาบอกเป็นต้นจำปาหรือต้นลีลาวดีเป็นแถวขึ้นไปเรื่อยๆ บริเวณสนามดังกล่าวนั้นที่เราเห็นก็มีวัวควายของชาวบ้านมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ที่นั่น ก้อนหินโบราณต่างๆก็ถูกนำมาทำเป็นสามเส้าหรือเป็นที่ก่อไฟทำอาหารประกอบกิจกรรมต่างๆ ที่จริงแล้วบริเวณดังกล่าวนี้ก็เป็นเพียง ทางเดินขึ้นไปสู่ปราสาทวัดภูเท่านั้น ตัวปราสาทวัดภูนั้นจะอยู่ข้างบนเนินเขาสูงลิบ เบื้องหลังไปอีกประมาณเกือบร่วมกิโลเมตรขึ้นบันไดสูงชันเป็น step step ขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ใต้ต้นมะม่วง บริเวณนั้นเขาเรียกว่าเชิงเขาขี้ควาย หรือเขาภูเกล้าเขาบอกลักษณะภูเขานั้นเหมือนกับคนเกล้าผมก็เรียกภูเกล้า บางคนตอนหลังก็บอก เป็นภูนมสาวเป็นลักษณะแหลมๆก็สุดแท้แต่จะเรียก ฉะนั้นวัดภูในจินตนาการของเราที่เราเห็นที่เราคิด กับความเป็นจริงจึงไม่ใช่สิ่งเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนี้คงจะต้องตามขึ้นไปดูกันต่อไป